อิทธิบาทที่เอียงไปนิพพาน ภิกษุทั้งหลาย ลำแม่น้ำคงคาลุ่มไปทางทิศตะวันออก ลาดไปทางทิศตะวันออก เทไปสู่ทิศตะวันออกข้อนี้แม้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุอบรมอิทธิบาทสี่อยู่กระทำอิทธิบาทสี่ให้มากอยู่ ก็ย่อมเป็นผู้ลุ่มไปทางนิพพานลาดไปทางนิพพาน เทไปสู่นิพพานฉันนั้นเหมือนกัน ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุอบรมอิทธิบาทสี่กระทำอิทธิบาทสี่ให้มากอยู่ ย่อมเป็นผู้ลุ่มไปทางนิพพาน ลาดไปทางนิพพาน เทไปสู่นิพพานเป็นอย่างใดเรา ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมอบรมอิทธิบาทประกอบพร้อมด้วย เครื่องปรุงแต่งอันมีสมาธิ สัมปยุตด้วยฉันทะ เป็นประธานกิจ ย่อมอบรมอิทธิบาทประกอบพร้อมด้วยเครื่องปรุงแต่งอันมีสมาธิ สัมปยุตด้วยวิริยะ อันมีสมาธิสัมปยุตด้วยจิตตะ อันมีสมาธิสัมปยุตด้วยวิมังสา เป็นประธานกิจ คือกิจเกี่ยวกับการป้องกันการละการเจริญ และการรักษา ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุอบรมอิทธิบาทสี่อยู่ กระทำอิทธิบาทสี่ให้มากอยู่ ย่อมเป็นผู้ลุ่มไปทางนิพพาน ลาดไปทางนิพพาน เทไปสู่นิพพาน ด้วยอาการอย่างนี้แล อินทรีย์ที่เอียงไปนิพพาน ภิกษุทั้งหลาย ลำแม่น้ำคงคา ลุ่มไปทางทิศตะวันออก ลาดไปทางทิศตะวันออก เทไปสู่ทิศตะวันออก ข้อนี้แม้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุอบรมอินทรีย์ห้าอยู่กระทำอินทรีย์ห้าให้มากอยู่ ก็ย่อมเป็นผู้ลุ่มไปทางนิพพาน ลาดไปทางนิพพานเทไปสู่นิพพาน ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุอบรมอินทรีย์ห้ากระทำอินทรีย์ห้าให้มากอยู่ ย่อมเป็นผู้ลุ่มไปทางนิพพานลาดไปทางนิพพาน เทไปสู่นิพพาน เป็นอย่างใดเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมอบรมอินทรีย์คือศรัทธา วิริยะ สติสมาธิและปัญญา ชนิดที่อาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ ย่อมไปสู่ความปล่อยวาง ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุอบรมอินทรีย์ห้าอยู่กระทำอินทรีย์ห้าให้มากอยู่ ย่อมเป็นผู้ลุ่มไปทางนิพพาน ลาดไปทางนิพพานเทไปสู่นิพพานด้วยอาการอย่างนี้แล พละที่เอียงไปนิพพาน ภิกษุทั้งหลาย ลำแม่น้ำคงคาลุ่มไปทางทิศตะวันออกลาดไปทางทิศตะวันออก เทไปสู่ทิศตะวันออกข้อนี้แม้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุอบรมพละหาอยู่กระทำพละหาให้มากอยู่ ก็ย่อมเป็นผู้ลุ่มไปทางนิพพานลาดไปทางนิพพานเทไปสู่นิพพานฉันนั้นเหมือนกัน ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุอบรมพละหา กระทำพละหาให้มากอยู่ ย่อมเป็นผู้ลุ่มไปทางนิพพานลาดไปทางนิพพาน เทไปสู่นิพพานเป็นอย่างใดเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมอบรมศรัทธาพละ วิริยะพละ สติพละสมาธิพละ และปัญญาพละ ชนิดที่อาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปสู่ความปล่อยวาง ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุอบรมพละหาอยู่กระทำพละให้มากอยู่ ย่อมเป็นผู้ลุ่มไปทางนิพพาน ลาดไปทางนิพพาน เทไปสู่นิพพาน ด้วยอาการอย่างนี้แล โพชฌงค์ที่เอียงไปนิพพาน ภิกษุทั้งหลาย ลำแม่น้ำคงคา ลุ่มไปทางทิศตะวันออกลาดไปทางทิศตะวันออก เทไปสู่ทิศตะวันออก ข้อนี้แม้ฉันใด ภิกษุทั้งหลายภิกษุอบรมโพชฌงค์เจ็ดอยู่กระทำโพชฌงค์เจ็ดให้มากอยู่ ก็ย่อมเป็นผู้ลุ่มไปทางนิพพานลาดไปทางนิพพาน เทไปสู่นิพพาน ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุอบรมโพชฌงค์เจ็ดกระทำโพชฌงค์เจ็ดให้มากอยู่ ย่อมเป็นผู้ลุ่มไปทางนิพพาน ลาดไปทางนิพพานเทไปสู่นิพพานเป็นอย่างใดเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมอบรมสติสัมโพชฌงค์ ย่อมอบรม ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ ย่อมอบรมวิริยะสัมโพชฌงค์ ย่อมอบรมปิติสัมโพชฌงค์ ย่อมอบรมปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ ย่อมอบรมสมาธิสัมโพชฌงค์ ย่อมอบรมอุเบกขาสัมโพชฌงค์ ชนิดที่อาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปสู่ความปล่อยวาง ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุอบรมโพชฌงค์เจ็ดอยู่ กระทำโพชฌงค์เจ็ดให้มากอยู่ ย่อมเป็นผู้ลุ่มไปทางนิพพานลาดไปทางนิพพาน เทไปสู่นิพพานด้วยอาการอย่างนี้แล อัฏฐังคิกมรรคที่เอียงไปนิพพาน ภิกษุทั้งหลาย ลำแม่น้ำคงคาลุ่มไปทางทิศตะวันออก ลาดไปทางทิศตะวันออก เทไปสู่ทิศตะวันออกข้อนี้แม้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุอบรมอริยอัฏฐังคิกมรรคอยู่กระทำอริยอัฏฐังคิกมรรคให้มากอยู่ ก็ย่อมเป็นผู้ลุ่มไปทางนิพพานลาดไปทางนิพพาน เทไปสู่นิพพานฉันนั้นเหมือนกัน ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุอบรมอริยอัฏฐังคิกมรรคกระทำอริยอัฏฐังคิกมรรคให้มากอยู่ ย่อมเป็นผู้ลุ่มไปทางนิพพาน ลาดไปทางนิพพาน เทไปสู่นิพพานเป็นอย่างใดเรา ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมอบรมสัมมาทิฏฐิ ย่อมอบรมสัมมาสังกัปปะ ย่อมอบรมสัมมาวาจา ย่อมอบรมสัมมากัมมันตะ ย่อมอบรมสัมมาอาชีวะ ย่อมอบรมสัมมาวายามะ ย่อมอบรมสัมมาสติย่อมอบรมสัมมาสมาธิ ชนิดที่อาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปสู่ความปล่อยวาง ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุอบรมอริยอัฏฐังคิกมรรคอยู่ กระทำอริยอัฏฐังคิกมรรคให้มากอยู่ ย่อมเป็นผู้ลุ่มไปทางนิพพานลาดไปทางนิพพาน เทไปสู่นิพพานด้วยอาการอย่างนี้แล เชิงรองของจิต ภิกษุทั้งหลาย หม้อ ที่บ่มีเชิงรองรับ ย่อมกลิ้งได้ง่าย ส่วนหม้อที่มีเชิงรองรับ ย่อมกลิ้งได้ยาก ภิกษุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้นจิตที่บ่มีเครื่องรองรับ ย่อมหมุนไปได้ง่าย ส่วนจิตที่มีเครื่องรองรับ ย่อมหมุนไปได้ยากภิกษุทั้งหลาย เครื่องรองรับของจิตเป็นอย่างใดเล่า ภิกษุทั้งหลาย อริยอัฏฐังคิกมรรคนี้แลได้แก่ ความเข้าใจอันถูกต้อง ความมุ่งหมายอันถูกต้อง การพูดจาอันถูกต้อง การทำงานอันถูกต้อง การเลี้ยงชีวิตอันถูกต้อง ความพยายามอันถูกต้อง ความระลึกอันถูกต้อง ความปักใจมั่นคงอันถูกต้อง อริยอัฏฐังคิกมรรคนี้แลเป็นเครื่องรองรับของจิต อริยสัมมาสมาธิ ภิกษุทั้งหลาย เฮาจักแสดงสัมมาสมาธิอันเป็นอริยะ ที่ประกอบด้วยมูลฐาน และเครื่องปรุงพร้อม อย่างทั่วถึง แก่พวกเธอทั้งหลาย พวกเธอจงฟังข้อนั้น ภิกษุทั้งหลาย สัมมาสมาธิอันเป็นอริยะที่ประกอบด้วยมูลฐานและเครื่องปรุงพร้อมอย่างทั่วถึงเป็นอย่างใดเล่า สัมมาสมาธิอันเป็นอริยะนั้นได้แก่ ความเข้าใจอันถูกต้องความมุ่งหมายอันถูกต้องการพูดจาอันถูกต้องการเฮ็ดงานอันถูกต้องการเลี้ยงชีวิตอันถูกต้อง ความพยายามอันถูกต้อง ความระลึกอันถูกต้องและ ความตั้งใจมั่นอันถูกต้อง ภิกษุทั้งหลาย ภาวะแห่งความเป็นหนึ่งของจิต แวดล้อมด้วยองค์ทั้งเจ็ดเหล่านี้แล เฮาเอิ้นว่า สัมมาสมาธิ อันเป็นอริยะ ที่ประกอบด้วยมูลฐาน และ เครื่องปรุงพร้อมอย่างทั่วถึง โลก จะบ่ว่างจากพระอรหันต์ ได้ตรัสแก่สุภัททปริพาชกที่สารวัน แห่งเมืองกุสินาราณราตรีที่ปรินิพพาน สุภัททะ ในธรรมวินัย ที่บ่มีอริยมรรคมีองค์8ย่อมบ่มีสมณะที่หนึ่งโสดาบัน ที่สองสกทาคามีที่สามอนาคามี ที่สี่อรหันต์ สุภัททะ ในธรรมวินัยนี้แล มีอริยมรรคมีองค์8จึงมีสมณะที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่สุภัททะ ถ้าภิกษุทั้งหลายเหล่านี้ พึงอยู่โดยชอบใส่ โลกกสิบ่ว่างจากพระอรหันต์ทั้งหลายแล